วัสดีครับพี่น้องบองไปสุโขสุขของผมมาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้อง บ่าวยะออนทัวร์นี่พี่น้อง มันต้องใหญ่ๆนะครับอ่าลูกชิ้นยักษ์พี่น้องปาด เบิ่งเดี๋ยวพี่น้องใหม่ เฮ้ย โห เท่าหน้าเลยพี่น้องใหญ่แห้งพี่น้องใหญ่แห้งนะครับไม่ต้องบอกอะไรใหญ่แห้งพี่น้องครับผมพาพี่พี่น้องนะครับลงมือกินเลยพี่น้องครับผมผักกับผักแก้มพี่น้องครับผมบักแตงพี่น้องกะหล่ำนะครับทางร้านให้มานะครับ เราซื้อมานะครับ วันนี้ ราดน้ำจิ้มนะครับ อู้อ้าย โอ้ อือหือแดงน้ำจิ้มมะขาม เพิ่งเคยกินเหมือนกันพี่น้อง นี่แหละครับครั้งแรกเลยพี่น้อง อืม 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 ถือจะซื้อกันหนักพี่น้องเมื่อยมือละมันใหญ่มากมันหนักมาก โอ้โห อืมอืม บ่หุ่มปาก มันใหญ่เกินไป เมื่อยปากใหญ่โพด อืม อ่า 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 ชิ้นนี้ก็ใหญ่โพด ขนาดแค่ลูกเดียวพี่น้อง อ๋อ อ๋อ อืม น้ำจิ้มเขาแซ่บอยู่พี่น้อง อร่อยครับน้ำจิ้มนะ อืม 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 กินกับแตงกับกะหล่ำ โอ้ อ่ะ ว้าว อืม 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 โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้พี่น้องครับผมบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผมพาพี่พี่น้องนะครับกินลูกชิ้นยักษ์ โอ้ยลูกชิ้นนิโก้พี่น้องใหญ่โพด โอ้ยออกปากมันเต็มปากพี่น้อง ปกติบ่าวยะกินอะไรไม่เคยเหลือพี่น้อง ใหญ่แฮง กินได้สองลูกก็ถือว่าเก่งมากพี่น้องโอ้โห ใหม่สี่สิบบาทนะครับ ไว้พี่น้องครับผมวันนี้ ยอมแพ้ครับผมลูกชิ้นยักษ์ลูกชิ้นนิโก้อะแต่เกิดบ่าวยะพี่น้องครับผมกินไม่ดีกินไม่สุภาพวาจาไหนที่ไม่เหมาะสมกับขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุสุขันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวยะพี่น้องครับผม วันนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดีสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับไปครับ